สวัสดีนะครับ ก็วันนี้ผมมีสินค้ามารีวิวนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ลองดูกันนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่ผมกินอยู่ทุกวันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น แอล-คาร์นิทีน นะครับ ของสีเขียวนะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็น คอลลาเจนนะครับ กลูต้านะครับ ตัวนี้ช่วยในเรื่องผิวพรรณนะฮะ ทานนะครับ ผมจะทานตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะครับ ผสมกับน้ำ วิธีทำก็ง่ายๆ เอาฝาใส่ขวดน้ำแล้วก็กดให้ผงมันละลายออกนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายเหมือนกัน ใส่น้ำเหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมจะทานตอนเช้านะครับ ทานเยอะๆนะฮะ จะช่วยในเรื่องการขับถ่ายแล้วก็ทำให้หุ่นเราเนี่ยนะครับ สมส่วนมากยิ่งขึ้น ก็ทานอาหารได้ปกตินะครับ แต่ก็ควบคุมน้ำหนักร่วมด้วยนะครับ ก็อย่างไรถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ผมก็มีอยู่ในตะกร้าด้านล่างของผม ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆที่เพิ่มเพื่อนกันนะครับผม แล้วก็ทำให้เรานะครับ เปิดตะกร้ากันได้ <laughs> ยังไงก็ช่วยๆอุดหนุนกัน ผมก็จะช่วยทุกๆคนนะครับ เพิ่ม แล้วก็เพิ่มเพื่อนกันนะครับ ให้เรารู้จักกันมากขึ้นนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ